เจออาจารย์และปู่แล้วรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยค่ะสำหรับตัวแม่ก็เปลี่ยนแปลงไป ปวดเข่า ปวดข้อเท้า แล้วก็ทุกอย่างค่ะ ปวดหลังหายไปหมดเลยเหมือนปลิดทิ้ง ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ และส่วนลูกสาวนะคะ ก็กินยาของจิตเวชอยู่ มาเป่าได้2ครั้ง เขาก็ไม่กินยาจนทุกวันนี้ทำได้3วัน เขาไม่ต้องกินยาเลย เขาสดชื่นดีขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ แล้วก็ปกติเขาจะตื้อๆ พูดอะไรก็คือไม่ค่อยเชื่อฟังแม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ค่ะ เขาเปลี่ยนไปเลยเป็นคนละคน เป็นลูกที่น่ารักกลับมาค่ะ เขาน่ารักมากค่ะ แล้วคือเขาตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาโล่ง เขาสบาย สดชื่นค่ะ ผิดกับเมื่อก่อนที่กินยารักษา ก็นั่นนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่สบายเลย <coughs> เขาใจสั่น เขาหงุดหงิด แล้วก็อารมณ์เขาก็ไม่ดีเลยค่ะ กับแม่นี่เมื่อก่อนดื้อค่ะ พูดอะไรก็สวนกันคนละทาง แต่ตอนนี้ตั้งแต่มาเจอปู่เจออาจารย์ค่ะ ทุกอย่างเขาก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เหมือนกับได้ลูกที่น่ารักกลับมาค่ะ แม่ดีใจที่สุดเลยค่ะ แต่วันนั้นอาจารย์ทักวันแรกที่ปู่เป่าให้เขาก็พูดนะคะว่าเขาขนลุกไปหมดทั้งตัวเลย เขามาบอกเองเลยว่าเขาขนลุกเลยค่ะ ค่ะ สรุปว่าแม่ดีใจมากที่ได้มาเจออาจารย์และก็ปู่ค่ะ รู้สึกว่าวิเศษกว่าสิ่งใดเลยค่ะ มาทำครั้งแรก ชวนเขาเขาบอกไม่เชื่อ เขาไม่ใช่สายนี้เขาไม่เอาค่ะ แต่พอนอนตอนกลางคืนเช้าขึ้นมา เขาจะต้องมาส่งแม่อีก เขาบอกว่าวันนี้ลูกขอไปด้วยค่ะ และตั้งแต่นั้นมาทุกวันเต็มใจที่จะตื่นมาตั้งแต่6โมงมาหาอาจารย์ทุกทุกวันค่ะ เขาเต็มใจตื่นได้ทุกวันค่ะ เร็วกว่าแม่ซะอีก เขาบอกมาม่ายังไม่เสร็จเลย โบเสร็จแล้วนะ ค่ะ เป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ ค่ะ รักษามานานมากแล้วค่ะ จนตัวเขาเองก็เบื่อที่จะทานยา แต่พอมาหาปู่กับอาจารย์ กลายเป็นว่าเขาไม่ทานยาเลยตั้งแต่วันแรกที่ทำค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ดูดีกว่าเดิมสดชื่นมากเลยค่ะ ตัวเขาเองเขาก็ดีใจมากว่าไม่เอาไม่ชอบมาม่าทำอะไรเชื่อสิ่งอย่างนี้ หมอบอกว่าจิตเภทค่ะ ค่ะ แต่ว่าฟังแล้วหมอจะบอกว่า คือแม่ถามบอกว่าเอ๊ะเป็นมานานรักษาทำไมไม่หาย แต่หมอก็บอกว่าคิดว่าไม่หายค่ะ ค่ะ ต้องกินยาอยู่เรื่อยๆ ต้องไปคือรับยาที่หมอสั่งตามนัดนะคะ ไม่นึกเลยค่ะว่าเขาจะกลับมาเป็นแบบนี้ได้เร็วถึงขนาดนี้ คือทำไปแล้วก็กี่ครั้งของเขา4ครั้ง 5 ครั้งวันนี้ค่ะ เท่านั้นเอง แต่ก็เหมือนกับว่ามีอะไรที่ว่าทำให้เขาเปลี่ยนไปเลยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่น่าเชื่อนะคะ แต่มันเป็นไปแล้วค่ะ เรื่องจริงค่ะ